สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้อยู่ที่สังขะนะ สังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับสวัสดีครับป๋าบัญชา
ครับผมสวัสดีครับ
อยู่กับป๋าบัญชานะครับ อีกรอบหนึ่ง
ครับ
ก็รอบนี้ป๋าบอกว่าจะมาปรับราคารถดำให้นะครับ รถดำยังไม่ออกนะ ก่อนหน้านี้เรามาก็จะมีแมคโครเทรลเลอร์
ออกไปแล้ว
ไปแล้วแมคโครกับเทรลเลอร์ไปแล้วนะครับเทรลเลอร์จะจอดอยู่ตรงนี้นี่ครับตรงตรงนี้แหละ ข้างหลังไงรถดำแล้วก็แมคโครน่าจะ เอส เค ร้อยออกไปแล้ว
ใช่
ตอนนี้ก็เหลือรถดำนะครับที่ยังไม่ออก โอเคก็เดี๋ยวรอบนี้ป๋าบัญชาจะมาปรับราคาให้ใหม่นะครับลดจนกว่าจะขายได้
<laughs>
ดูป๋าไปลุยไอ้ซ่อมรถทัวร์เนาะ
ซ่อมรถทัวร์
ซ่อมรถทัวร์มา โอ้โห อย่างเท่เลย
เช็คเบรก
เช็คเบรกรถทัวร์นะครับนู่นรถทัวร์นะ รถทัวร์ก็ใครสนใจก็มาดูนะครับป๋าแกบอกว่าจะปล่อยออกคันหนึ่งนะคันไหนก็ได้ แกจะเก็บไว้คันหนึ่งนะครับ ราคาก็มาคุยเอานะ นี่ฝาแฝดครับเจ้าแดงทั้งสองคัน ก็ยังรับงานอยู่นะครับ สามารถติดต่องานได้นะครับ ตามเบอร์โทรนี้แหละนะครับ รถก็จอดอยู่ในอำเภอสังขะเลยนะครับ จังหวัดสุรินทร์ตรงนี้ก็เป็นซุ้มประตูนะครับ ที่จะเข้าอำเภอนะ
ครับ
อยู่ก่อนซุ้มประตูนิดนึงนะครับ ตรงนี้เลย เส้นนี้ก็จะไปสุรินทร์นะครับ สุรินทร์สังขะนะครับ โอเคป๋า
ไอ้นี่ก็ฮิโน่ร้อยเจ็ดห้า
เปิดที่คันนี้เนาะ
ใช่
สมอเงิน
ใช่
ร้อยเจ็ดสิบห้าโอเค ตอนแรกอยู่ข้างในอยู่ฝั่งโน้นนะ
ครับคันนี้สมบูรณ์อยู่
สมบูรณ์ก็
ตัดปุ๊บติดปั๊บดำเดิมอะไรได้หมด
ทะเบียนพร้อมนะ
ครับมีเล่มอยู่มีแต่เล่มอันนี้ก็สองห้าถ้าสักสองสี่สองสามก็คงจะปล่อยแหละ
ก็เปิดไว้สองห้า
ครับ
ครับก็มาต่อเอาป๋าบอกว่าสองสี่สองสามก็สนใจจริงๆนะครับ มาต่อครับ
ครับ
รถพร้อมใช้งาน
คัสซีไม่มีร้าว
อันนี้ป๋าน่าจะเก็บสีให้หน่อยแต่เก็บสีให้แล้วนิดนึงก็ทาเอานะ กันพวกสนิมครับป๋าได้ล้างให้หรือยัง โอ้ล้างแล้ว ตามสภาพนะครับ อยากได้ตรงไหนสวยก็ต้องไปเก็บเอานะครับ
ครับใช่แหละต้องแต่งกันหน่อย
ขายตามสภาพนะก่อนจอดก็ใช้งานนะครับ ใช้งานขนดินอยู่ แต่ว่าแมคโครขายออกแล้ว
ครับอันนี้ก็เท่าๆกันแหละราคาเท่าๆกันแหละ
ราคาประมาณเท่าๆกันนะ
ครับ
คันนี้ซูเปอร์เซีย
ใช่ร้อยสิบเจ็ดแรง
ร้อยสิบเจ็ดคันนี้สีสันน่าจะสุดกว่าเพื่อนนะนี่ครับ โอ้วนท่อมาแล้ว
ท่อวน
ท่อวน
ครับ
ดำปกตินะครับ
ครับ
ภายในก็พอได้ครับ ตามสภาพ
พอได้อยู่ไปแต่งเอา
เอาไปแต่งเอาแต่ว่ารถก็ใช้งานได้ปกติ
ตัดติดเลย ใช้ได้ปกติเลย
ตัดเฉะตึม ราคาก็พอๆนะครับสองคันนี้
ราคาเท่ากัน
เท่ากันมาต่อเอา โอเคครับ
แต่สวยอยู่คันนี้
คันนี้เลยปะ
คันนี้ก็สักสิบแปดเครื่องร้อยเจ็ดห้า
สิบแปด คันนี้วางเครื่องใหม่เนาะ
ครับ
เอ็น พี อาร์ ร้อยเจ็ดห้า
ใช่ เครื่องใหม่เกียร์ใหม่
มีเล่มเนาะ
มี
เครื่องใหม่เกียร์ใหม่ ดำห้าคิวนะครับ เป็นห้าคิวทั้งห้าคันเลย เนี่ย
ยังไม่ได้ล้างเลย
ขับได้ปกติ
ครับยังไม่มีเวลาออกมาทำ
เครื่องใหญ่ด้วย
เดี๋ยวว่างๆจะเอาออกมาทำความ
อันนี้ก็จอดนานนะที่ว่ามัน หญ้ามันขึ้นเนาะ
ครับ เดี๋ยวต้องเอามาทำ
ต้องเอามาล้างหน่อย ประมาณสิบแปดต่อรองนะครับคันนี้
เครื่องแรงมากคันนี้
เครื่องแรงมาก อันนี้ล่ะ
คันนี้แคนเตอร์
ไอ้ดีแม็กไม่ขายหรอปะ
<laughs> แคน
เอาไว้ใช้งานเนาะ
แคนเตอร์ร้อย
อันนี้ปาแกไปทำดัมมานะ
ร้อยสิบห้าอันนี้ก็สักแสน
เนี่ย
แสนห้า
แคนเตอร์แสนห้า
ใช่
ต่อรอง
ต่อรองได้อายุแสนสี่อะไรอย่างงี้
มาต่อเอานะครับ คันนี้ทิฟฟี่หรอปะ
ทิฟฟี่
โอ้ทิฟฟี่ด้วยมีจาม ทั้งเลดด้วยนะอลูมิเนียม
ทิฟฟี่ทิฟฟี่
ร้อยสิบห้าเบรกทิฟฟี่ พวงมาลัย power power เนาะ
ครับ
สิบห้าต่อรอง ตัวนี้เป็นหัวกว้างนะครับ
ครับ
ราคาก็ได้อยู่นะครับเอาไป ใช้งานครับ หนึ่งสองสามสี่ คันที่สี่แล้ว ต่อมา
อันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรเลย
คันนี้น่าจะเพิ่งเอามาเนาะ
ใช่
รอบก่อนๆเรายังไม่เห็นครับที่ว่าเอาไปฝากจอดบ้านเพื่อน
ครับ เขาจะเอาไปโคราชแหละแต่หลังเขาไม่ได้ให้ตังค์ผมเลยไม่ได้ให้เอาไป
เขาจะซื้อเอาหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่ายังไม่จ่ายตังค์
ครับ
ก็เลยไป
ไปเอามาคืน
เอามาคืน อันนี้ขับกลับมาเนาะ
ครับ อันนี้ร้อยเจ็ดห้าเหมือนกัน
อันนี้ก็วางเครื่องใหม่
ครับเครื่องใหม่เกียร์ใหม่
เกียร์ใหม่ เป็น เอ็น พี อาร์ นะครับ
เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวผมเอามาทำ
เครื่องเกียร์ใหญ่นะ
ครับเครื่องใหญ่เลยแหละตัวนี้
เป็นร้อยเจ็ดห้า
เครื่องใหญ่ หมด
ยางก็
งาน
โดนยืมนะครับ
ยางโดนยืม
ยืมไปใส่คันอื่นก่อน แต่ถ้าตามสภาพนี้เลยไหมปะแต่มีให้เนาะยาง มีล้ออยู่
โอ้ยางถ้าอันนี้ยางก็ใส่ให้ครบเลยแหละถ้าเอา
เดี๋ยวใส่ให้ครบนะครับ แกบอกว่ายืมไปใส่คันอื่นก่อน ป๋าคันนี้เท่าไหร่นะ
สิบแปดถ้าเอาทำสีให้ใหม่
สิบแปด ทำสีทำสีอะไรครับสีเหมือนเดิมไหม
สีขาวแหละทำสี
กระจกละป๋า
ฮะ
จกไปโดนอะไรมา
จบเปลี่ยนให้ใหม่ก็ได้ไม่มีปัญหา
อันนี้มันไปโดนอะไรมา
ไอ้ลูกน้องครับ
โดนสองที่แล้วเนาะ
ครับ ผมก็ไม่รู้เลย ว่าไปโดนอะไร
ถ้าเอาเดี๋ยวป๋าเปลี่ยนให้ใหม่
ทำสีให้ใหม่เปลี่ยนให้ใหม่
ทำสีให้ใหม่ด้วย
กระจกด้วยถ้าเอา
พร้อมขับเลย
ต้องขับได้ power พวงมาลัย power
สิบแปดต่อรองนะครับ
เครื่องมีปั๊มลมด้วยตัวนี้
คันนี้มีปั๊มลมเนาะ
ใช่
แต่ว่ายังไม่เป็นไอ้ทิฟฟี่เบรก
ยัง ปั๊มลมมีพร้อมแล้วปั๊มลมมันติดเครื่องมา
ภายใน อันนี้จอดนานครับนะ
ครับ
ฝุ่นเกาะ
ต้องเอามาทำใหม่เดี๋ยวมีเวลาค่อยทำ <laughs> ถ้าสน
ป๋าก็มัวแต่ทำรถทัวร์รถบัส
ครับทำทีละอย่าง
วันนี้ดำไม่ตกเลยเนาะ
ครับ
ดำดีครับ
ถ้าเอาก็ต้องมาทำให้ใหม่หมดแหละ ชอบคันไหนก็ค่อยทำเก็บให้
สิบแปด ต่อรองคันนี้สิบห้า คันข้างหน้าสองห้า แล้วก็อันนู้นสิบแปดเนาะ
ครับ
โอเคประมาณนี้ ป๋ามีอะไรอีกไหมครับ
ไม่มี
หมดแล้วประมาณนี้เนาะ
ครับขอบคุณมาก
โอเคใครสนใจคันไหนนะครับติดต่อป๋าบัญชาโดยตรงนะครับ
ครับ
ตามเบอร์โทรนี้เลย
ครับ
โอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ถ้ายังไม่ออกเดี๋ยวมาอัปเดตอีกเนาะ
ครับครับครับ
โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผม